เทส่วนผสมลงไปได้เลยครับ จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง แล้วกวนไปเรื่อยๆจนกว่ากะละแมของเราจะมีความข้น กวนช้าๆนะครับ กวนบ้างพักบ้าง แต่อย่าทิ้งเขาไปไหนในขั้นตอนนี้ ไม่งั้นกะละแมเราอาจจะไหม้ได้ครับ นี้กะละแมของเราเริ่มเป็นก้อนๆไตๆแบบนี้แล้วก็ให้เราลดไฟลงเป็นไฟอ่อนครับ แล้วกวนต่อไปเรื่อยๆ พอได้ลักษณะนี้แล้วก็ให้เราโรยงาขาวคั่วลงไป โรยไปให้ทั่วๆเลยนะครับ แล้วก็คนคลุกเคล้าผสมให้เข้ากัน กวนต่อไปใส่ถาดที่รองด้วยพลาสติกทิ้งไว้ให้เย็นตัว นี่ครับ เหนียวนุ่มมากๆ นี่นะครับ